เห็นไหมฮะ ปกติคนปกติจะขี่อยู่กลางเลน ก็คือเลนไม่ซ้ายก็เลยก็คือขวาเลยถูกไหมครับ อันนี้คล่อมเลน แล้วมีพฤติกรรม เซไปทางซ้ายเซไปทางขวา มาดูกันว่า เจอด่านข้างหน้า <laughs> จะเป็นยังไง เบาครับเบา ยังไงก็เมาแล้วขับผมดูแล้วเนี่ย ดูที่ตำรวจจะไหวทันไหม นี่ฮะ ยังไง ให้ตรวจอีก คันนี้เซจะตายเนี่ย